ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนนั้นแสดงท่าทีเป็นมิตรในวันอังคารนะครับกับสหรัฐหลังจากที่หารืออย่างดุเดือดสัปดาห์ที่แล้วที่ทำเนียบขาวกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนะครับเซเลนสกี้กล่าวว่าประเทศของเขาพร้อมเจรจาให้สงครามที่ดำเนินมากว่า สาม ปีกับรัสเซียนั้นจบลงเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และว่ายูเครนนั้น จะทำงานภายใต้การเป็นผู้นำที่เข้มแข็งของประธานาธิบดีทรัมป์เพื่อให้เกิดสันติภาพ ผู้นำยูเครนกล่าวด้วยว่าการปะทะคารมกันกับทรัมป์ที่ทำเนียบขาวเมื่อวันศุกร์นั้นเป็นเรื่องน่าเสียใจ และเสริมว่าตนยังคงพร้อมที่จะลงนามความตกลงที่จะให้สหรัฐได้สิทธิ์ระยะยาวในการทำเหมืองสินแร่หายากที่จำเป็นต่อการผลิตสินค้าเทคโนโลยีของอเมริกานะครับ เซเลนสกี้โพสต์ลงแพลตฟอร์ม X ว่าการหารือที่ทำเนียบขาวกับทรัมป์และรองประธานาธิบดีสหรัฐ เจ ดี แวนส์นั้นไม่ได้เป็นไปตามที่ควรจะเป็น ถึงเวลาแล้วที่ต้องทำให้มันถูกต้อง ก็บอกด้วยว่าเราอยากให้เกิดความร่วมมือและการสื่อสารกันในอนาคตที่เป็นไปอย่างสร้างสรรค์ ในวันศุกร์การเจรจาจบลงด้วยการที่เซเลนสกี้ถูกบอกให้ออกจากทำเนียบขาว โดยไม่มีการลงนามความตกลงเรื่องสินแร่หายากนะครับ รองประธานาธิบดีแวนส์บอกกับ วี โอ เอ ว่าทั้งสหรัฐ รัสเซีย และยูเครน เห็นว่าการทำให้ความขัดแย้งจบลงนั้นเป็นผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของทุกฝ่าย ทั้งนี้การแสดงความพร้อมร่วมเจรจาของประธานาธิบดีเซเลนสกี้เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมง หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศระงับความช่วยเหลือทางทหารต่อยูเครน ส่วนโฆษกรัฐบาลรัสเซียเดมิทรีเพสคอฟกล่าวกับผู้สื่อข่าววันอังคารว่าการระงับความช่วยเหลือทางกลาโหมของสหรัฐต่อยูเครนนั้นเป็นการช่วยที่สำคัญที่สุดต่อเส้นทางสันติภาพ ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าววันจันทร์ครับว่าความตกลงเรื่องสินแร่หายากกับยูเครนเป็นเงื่อนไขสำคัญของการสนับสนุนยูเครนต่อไป และเขาจะออกคำประกาศนี้ในคืนวันอังคารตามเวลาสหรัฐเมื่อเขาแถลงต่อที่ประชุมร่วมของสองสภาอเมริกันที่กรุงวอชิงตันนะครับ